Hyundai Staria สีขาวคันนี้เข้ามาตกแต่งภายในกับทางไอมูกิมีอะไรบ้างไปชมกันครับ เริ่มที่เบาะ VIP รุ่น LM300 ระบบไฟฟ้า 6 ทิศทาง ประกอบไปด้วยระบบปรับพักน่องไฟฟ้า ระบบปรับเดินหน้าถอยหลังไฟฟ้า ระบบปรับเอนนอนไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะมีระบบปรับลมอุ่นลมเย็นแล้วก็ระบบนวดนะครับ หุ้มด้วยสเปคโรงงานหนังแท้หน้าสัมผัสสีคาราเมล ตัวเบาะมีการติดตั้งออปชั่นเสริมเพื่อให้เบาะสามารถปรับได้ 360 องศาเลยนะครับ รายการถัดมาเป็นรายการยอดฮิตเบาะแปลงทรงตอนคนขับทรงอาผา30 หัวหมอนมิกกี้เมาส์หุ้มด้วยสเปคโรงงานหนังแท้หน้าสัมผัสสีคาราเมลเช่นกัน ฟองน้ำเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ เวลานั่งทำให้รู้สึกนั่งสบายมากขึ้น ส่วนเบาะแถวสุดท้ายนะคะเบาะเดิมของ Hyundai Staria จะเป็นแบบปรับพับร้อยนะครับ ซึ่งลูกค้าก็ให้ทางไอมูกิเนี่ยแปลงทรงเป็นแบบปรับพับ 60-40 นะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานมากขึ้นนะครับหุ้มด้วยวัสดุสเปคโรงงานหนังแท้หน้าสัมผัสสีคาราเมลเช่นกันนะครับเพื่อให้ match กันทั้งคันนะครับ หากสนใจตกแต่งภายในรถตู้นะครับ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ